สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเสือ กิ่งแก้ว เลขที่3 ห้อง2ทด1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณภา สิงห์ใน เลขที่8 ห้อง2ทด1ค่ะ 5 สินค้า otop ในหมู่บ้าน 1. ตะกร้าทำจากซองกาแฟ ประโยชน์ สามารถนำมาเป็นสินค้า otop ประจำหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน 2. ไม้ถูพื้นทำจากเศษผ้า ประโยชน์ เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครัวเรือนและสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมให้กับชุมชน 3. พรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า ประโยชน์ ทุกวันนี้พรมเช็ดเท้ามีลวดลายและรูปร่าง หรือรูปแบบต่างๆ มากมาย และยังสามารถนำไปประกอบอาชีพอิสระได้อีกด้วย
4 เสื่อหรือสาด ประโยชน์ การทอเสื่อขายเป็นอาชีพอิสระของประชาชน ที่จะหารายได้ให้ครัวเรือนตัว และอีกยังจะทำเป็นเสื่อปูนอนหรือขายได้ 5. การถักเปลด้วยเศษผ้า ประโยชน์ การถักเปลด้วยเศษผ้าสามารถทำขายหรือทำไว้นอนเล่นที่บ้านก็ได้ เป็นการหารายได้เสริมหรือการประกอบอาชีพนั่นเอง